สวัสดีครับวันนี้มี Honda HRV นะฮะปี 2014.15 นะครับเป็นตัว EL นะฮะท็อปสุด นะครับ Sunroof มาขายอีกแล้วนะฮะมีทะเบียนประมูลให้ด้วยนะครับบอกราคาก่อนเลยนะฮะคันนี้ราคา 449,000 บาทนะครับเงินสด ถูกมากนะฮะจากนั้นเพิ่ม 20,000 นะครับแล้วก็ป้ายทะเบียนประมูลเนี่ย ถ้าสมมติลูกค้าอยากได้เนี่ย ราคาป้ายประมูลอยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นเองอันนี้ราคาทุนนะฮะแถมมากับรถอยู่แล้วนะครับ ดูชุดสีรอบคันก่อนนะฮะคันนี้มีชุดแต่งโมดูโลให้ด้วยนะครับแท้จากโรงงานรอบคันมาเลย นะครับนี่ ตำหนิแทบไม่มีนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะครับ มีสติ๊กเกอร์ RS นะครับแต่จริงๆคือ AEL นะฮะดูป้ายทะเบียนสวยๆนะฮะมี ตัวปิดฝาท้ายมาให้ครับเป็นโครเมียมนะฮะกล้องหลังครบนะครับใช้งานได้ทุกระบบนะฮะ ผมขายแต่ HRV นะครับเพราะนั้น ผมคัดมาแล้วอย่างดีนะฮะผมดูรถวันหนึ่งเนี่ยหลายคันมากนะครับสำหรับ HRV ก็จะคัดเฉพาะคันที่สวยจริงๆเท่านั้นนะฮะเอามาขายให้กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่มองหา HRV นะฮะมาซื้อกับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่า HRV เนี่ย ผมเชี่ยวชาญมากนะครับ ไฟหน้านะครับใสๆนะครับคันนี้ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะไฟเดิมโรงงานเจ้าของรักษาดีนะครับเจ้าของใช้คนเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดูภายในบ้างนะครับ ภายในสวยๆนะฮะดูเบาะหนังนะฮะเต็มๆไม่ขาดไม่ย่นไม่ย้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับพวงมาลัยสวยมากเลขไมล์คันนี้ 100,200 เท่านั้นเองนะฮะ แสนเดียวครับไมล์แสนเดียวเจ้าของใช้น้อยนะครับเลขไมล์กับตัวรถเนี่ยสัมพันธ์กันแน่นอนไมล์แท้แน่นอนนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยถ้าไม่ได้มีการใช้งานเลยนะฮะรถรักษาไม่รักษาดูจากหัวเกียร์ก็ได้นะฮะจากพวงมาลัยจาก ตัวที่มันต้องสัมผัสบ่อยเช่นที่วางแก้วตรงนี้ฮะซูมอยู่ใกล้ๆมันไม่มีรอยนะฮะนี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับของเดิมนะฮะนี่ฮะ เป็นไงฮะเบาะสวยๆดูใกล้ๆได้เลยนะครับที่เท้าแขนสวยๆฮะเกียร์ออโต้นะครับ CVT 7 speed นะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับระบบสัมผัสออโต้นะ มี Paddle Shift ให้นะครับมีระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับมี cruise control นะครับ ไฟหน้าเปิดอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แน่นอนฮะตัวท็อปมีซันรูฟครับซันรูฟคันนี้ สวยๆฮะไม่ย่นไม่ย้วยนะครับปัญหาเกี่ยวกับซันรูฟสำหรับ EL นี่เยอะมากนะฮะซ่อมแพงด้วยนะครับ คันนี้ไม่เป็นนะฮะผมเช็คให้แล้วระบบน้ำรั่วน้ำไหลไม่มีแน่นอนนะครับใช้งานได้ยาวๆน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์คันนี้ผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ กระจกออโต้นะครับคู่หน้าสวยมากนะครับคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ นะเล่มสวยด้วย นี่ฮะเบาะหลังไม่มีการใช้งานฮะเจ้าของเป็นผู้ชายใช้คนเดียวนะครับ นี่ รักรถมาก ดูเบาะนะฮะใกล้ๆ ปกตินี่เขาบอกว่าแอร์นี่ไม่เคยเปิดเกินเบอร์2เลยฮะพัดลมแอร์ นี่ กลิ่นดีมากเลยครับในรถไฟด้านบนสวยครับคันนี้ ดูพรมพื้นด้านล่างก็ได้ฮะใหม่ไม่ใหม่เห็นไหมฮะ นี่ของเดิมนะครับ ข้อดีของ HRV นะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับสามารถพับเบาะได้เรียบเป็นแฟลตเลยนะครับก็คือสามารถที่จะ พับตรงเนี้ยแล้วก็ ปูนอนเอาเสื่อมาปูนอนที่นอนฟูกมาวางนะฮะปูนอนแคมปิ้งได้เลย นะครับสบายๆเปิดซันรูฟนะครับปลอดภัยนะฮะ สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ทุกอย่างนะครับเดิมทุกจุดนะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนผมย้ำทีว่าผมขายแต่ HRV อย่างเดียวนะครับคุณพี่ นี่แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคันนี้ไร้ตำหนิ นะฮะ รถตรงปกแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยใช้กล้องวิดีโอไม่มีการตัดต่อไม่ได้มีการแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมาดูตัวจริงเนี่ยผมมั่นใจว่ารถค่อนข้างที่จะสวยกว่า ในวิดีโอแน่นอนนี่ดูเครื่องนะครับนี่เครื่องใหม่ๆนะฮะ ทุกอย่างเดิมทุกชิ้นส่วนนะครับคานหน้าเดิมๆรอยอาร์คเดิมนะครับ โครงสร้าง กันชนนะครับเดิมๆนะฮะ marking ทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบนะครับไฟหน้าขาวๆใสๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งสวยๆนะครับเดี๋ยวผมไปดูชุดสีใกล้ๆนะครับ นี่ฮะชุดสีความเงาสีขาวมันจะไม่ค่อยขึ้นเงาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าดูด้วยสายตาจริงๆเนี่ย มันเงามากนะครับเงามาก ใครหาอยู่รีบเลยนะครับรถสวยแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะฮะ ราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะครับเงินสดจัดนั้นผมมีค่าจัดโอนเพิ่ม 20,000 นะครับส่วนป้ายทะเบียนอยากได้ป้ายที่ไม่ใช่ประมูลบอกได้นะครับแจ้งได้ผมดำเนินการให้วันเดียวเสร็จนะฮะ ใครอยากได้ประมูลติดรถไป ราคาป้ายประมูลอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับราคาต้นทุนเลยเพราะนั้นเนี่ย ได้ป้ายประมูลดีกว่านะผมแนะนำนะครับ ได้ชุดแต่งโมดูโลนะครับหล่อๆได้รถโครงสร้างเดิมนะครับเครื่องเนียนๆดีๆนะครับ book service อยู่ครบนะครับ คู่มือการใช้งานในรถอยู่ครบนะครับกุญแจ2ดอกนะฮะ เจ้าของยังมีชีวิตนะครับรถบ้านแท้แน่นอน 100% นะครับ ถ้าไปย้อนดูวิดีโอของผมเนี่ยจะสังเกตหลักๆผมจะขายแต่ HRV นะครับเพราะนั้น ลูกค้า HRV ทั้งหลายมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ เบอร์โทรนะครับติดต่อด้านล่างได้เลยผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ description ด้านล่างนะครับ